ที่ฮัก เจ้าอยู่นำไผ
ป๊าสมมุตินะโลกเฮาไปไกลขนาด ได้ฮอดแว่นตาแบบ คือหนังเลยคือในหนังเลยนะแบบหนังไอรอนแมนหนังอันเนี้ย
มีหยังของมึงวะ
ควบคุมมันนั้นเด้ Apple Vision Pro เลยนะ นี่
อืม
เบิ่งพิมพ์แบบคีย์บอร์ดเลยก็ได้เนี่ยนะ
โอ้ยของเด็กน้อยจี้
บ้าน้อยเลย
เล่นคนเดียว
กูเติบในแล้วดิน
มันที่เข้าสังคมได้อยู่บ่เล่นแบบนี้
เอาเลย
โอ้ไร้สาระไร้สาระ
แห่งคักไม่ต้องพกพาโทรศัพท์อีกเนี่ยนะ
เขาจะว่าพี่บ้าที่ใส่อันนี้โอ้
ว่าโลกมันให้เทคเท่าไหร่เนี่ยนะเทคโนโลยี
เท่าไหร่ล่ะแพงๆนี่โอ้ย
เดี๋ยวว่าเรื่องได้เงินจะซื้อให้เปล่า
บ่มีสังคมเลยเนาะไร้สาระเศร้าๆๆ อ๋อมันคือข่าวเด้อวะ อยู่ต่อหน้าเลยเลย โอ้ โอ้ครับครับครับ
อะไรมึงเอ็ดเพื่อบักนี่
อ๋อ โอ้ฮะ
เอ็ดเพื่อ
เออเบิ่งปลาสลามอยู่เว้ย
ปลาสลามเพื่อคือกำคือเผลออยู่นะ
โอ้ยตัวใหญ่ เอากับบายรูปวนเบิ่งเลยอยู่ต่อหน้าเลย
ลูกโผปลาสลามไม่ย่ำโคบอ่ะ
ลองบ่ลองบ่ เอาลองบ่นี่
โอ้เผลอ